มีขนุนด้วย มีบักมี่ด้วยเนี่ย บักมี่ก็มีหมูอ้วนกินปะ
อยากอยู่แต่แพงซะละ
<laughs> มีพริกไทยบ้านเราด้วย พริกสด เงาะก็มีเด้อจ้า เงาะก็มีจ้า 180 บาทจ้า แพ็คหนึ่ง ลำไยก็มีจ้า ลำไย 90 บาทแท้ มะเดื่อก็มีนะจ้า บักเดื่อ บักเดื่อก็มี มีบักเขียบด้วยพี่น้อง บักเขียบ มะม่วงก็มีจ้า สับปะรด ข้าวโพด โอ้ย มีหลายอย่าง นี่เครื่องต้มยำ 170 บาทบ้านเราชุดหนึ่ง ตะไคร้ก็มี สะออนแต่บักแตงโมใหญ่นี่ล่ะจ้า ใหญ่คักใหญ่แน่ ฮะ ไก่ตัวไม่มี ผลไม้มีหลากหลายมากมายหลายแบบ หลายคักหลายแน่ สองคนกำลังเลือกใหญ่เลย <laughs> มักบ่บักโม่ใหญ่ <laughs> มีแต่ของใหญ่ เมื่อวานว่าจะเอาพริกสด ว่าจะเอาพริกสด พริกสดกินกับก้อย ผมว่าช่างของอยู่